สวัสดีครับแม่กุ้ง วันนี้เรา มาพูดถึงเรื่องเพลงเนาะ
ใช่ค่ะ
เพลงที่แม่กุ้งอยากให้ลุงพันทองร้อง
ครับ
เห็นบอกว่าเนื้อหาดีๆมันมีความเป็นมาอย่างไงบ้างครับเพลงนี้
อันนี้กุ้งก็ไม่รู้นะเพราะว่าคนแต่งคือพี่ตึงตุลามาศนะคะแต่งไว้ก่อนเสียชีวิต ก็แล้วก็ร้องไว้ใน YouTube แล้วเห็นลุงพันทองเนี่ยเป็นคนชอบเล่นกีตาร์ก็เลยเอาเนื้อเพลงให้ลุงลองฝึกแล้วก็ ว่ามาเดี๋ยวมาร้องให้เพื่อนๆFC ช่องแม่กุ้งกับช่องลุงพันทองฟังดูค่ะเพลงฝันไม่มีวันตาย
ฝันไม่มีวันตายพี่ตึงนี่คือใครอ่ะ
ค่ะ คือสามีกุ้งเองค่ะสามีกุ้งเอง
เห็นบอกว่าเป็น
เป็น
สมาชิกวงอะไรนะครับ
วงตึงตุลามาศค่ะ
ซึ่งแต่ก่อนมีใครบ้างครับวงนี้
ก็จะมีพี่นิดลายสือมีอาจารย์น้องสายชนสิงห์สุวรรณแล้วก็มีพี่ตึงปิยราชอินทรพานิชค่ะ
อืม ครับ อืม
วงตุลามาศนะคะก็หาฟังได้ใน YouTube เช่นกัน
ครับ
ค่ะ
เห็นบอกว่า พี่ตึงนี่มีความสามารถเรื่องเล่นแต่งเพลงใช่ไหมครับ
แต่งเพลง ใช่ค่ะเป็นนักดนตรีที่ก็เป็นงานอดิเรกอะเนาะไม่ได้อาชีพ
อืม
แต่ว่าชอบแต่งเพลงก็จะมีเพลงกล่อมขวัญเพลงบินเพลงดอกไม้ดอกหญ้าดวงดาวหลายๆเพลงเลยค่ะที่เขาแต่งเองมีเพลงดีๆก็เดี๋ยวก็ตอนนี้ก็ส่งเนื้อให้ลุงพันทองฝึกแล้วเดี๋ยวเราจะมาร้องถ่ายทอดนะคะเพราะว่า
อืม ให้
คนแต่งเนี่ยไม่อยู่แล้ว
ให้มือสมัครเล่นนี่นะเหรอ
ใช่ใช่ใช่แม่กุ้งก็ไม่ใช่นักร้องนะคะแต่แม่กุ้งด้วยความที่มีสามีเป็นนักดนตรีก็ชอบฟังเพลง
ครับ
แล้วก็เรามาฝึกร้องค่ะก็วันนี้เรามาฟังฝันไม่มีวันตาย
ใช่ไม่รู้ว่าจะออกมาดีหรือเปล่านะครับ
ที่ ใช่เราไม่ใช่มืออาชีพนะคะเรามือสมัครเล่นค่ะ
ครั้งแรกที่เรามาเจอกันแล้วก็จะ ลองดูนะครับ
ของพี่ตึงตุลามาศค่ะ
จะร้องเองไหมเนี่ย
เดี๋ยวกุ้งคลอคลอเพราะว่าเราได้ส่งให้ลุงพานทองฝึกไปแล้ว ก็ใช้ได้ค่ะใช้ได้ค่ะ
ฝึกแบบงูงูปลาปลา
ได้ได้
ลองดูนะครับ
ค่ะเอาใหม่ค่ะ
ยังเก็บความฝันนั้นไว้ ฝันเอ่ยไม่เคยตายยังคงเต็มความหมาย แม้นานเท่าใด ฝันนั้นต้องไม่ตายไขว่คว้าวันและคืน จะฟื้นคืนสู่ความฝัน ที่เรา เคยฝันไว้ด้วยกัน ไม่ยอมให้ฝันเลือนหายฝันนั้น ต้องไม่ตายในความจริงมีเงื่อนไข ขวากน้ำมากมายท้าทายคนช่างฝัน ให้ฝ่าฝันข้ามไป วัดใจ ใจคนช่างฝัน ล้อมใจ ของเราเข้าด้วยกัน ฝันฝันถึงสิ่งดี ฝันถึงชีวิตที่งดงาม ฝัน ฝันเราตาม ก้าวไป ก้าวไป ไม่ท้อ รัก รักเธอ รักความฝันของเธอ รักและหวังเสมอ ก้าวไป ก้าวไป ไม่ท้อ รักเรารักกัน รักความฝันของเรา เพื่อรักและหวังของเรา ก้าวไป ก้าวไป ไม่ท้อ อ้าวจบจนได้ <laughs> ก็ผิดบ้างเนาะ
ผิดบ้างผิดบ้าง
เร่งจังหวะบ้างนะครับมือใหม่
ค่ะ ร้องเปลี่ยนเนื้อบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนื้อหาความหมายดีนะครับผมว่าทุกคนก็มีความฝันอย่างผมเองเนี่ย
ใช่ใช่
ก็ไม่ได้เก่งเรื่องเล่นกีตาร์นะครับแต่ก็ฝันอยากที่จะเล่นกีตาร์แล้วก็ ไปเปิดหมวกหาเงินหาทองมาทำกิจกรรมเพื่อ
ครับ
คนพิการเด็กตาบอดประมาณนี้นะครับก็ทำไปหลายกิจกรรมเหมือนกัน
ฝันดีฝันดี
อืม
ฝันเพื่อคนอื่น
ครับ
ค่ะมีประโยชน์
ก็อยากเล่นให้เก่งๆแต่ว่ามันหมดเวลาแล้วเนาะ อายุก็จะ60แล้วนะก็ถือว่าเล่นผ่อนคลายแล้วก็เล่นเพื่อประโยชน์ให้สังคมนะครับสังคมนะครับเพื่อประโยชน์ให้สังคม ว่า เราทำได้ก็โอเคนะภูมิใจครับ
ค่ะ ใช่ใช่
เหมือนคนที่แต่งเพลงนี้นะครับก็ มีความหมายดีๆมอบให้คนที่มีความฝันก็อย่าทิ้งความฝันของตัวเองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อย่างแม่กุ้งฝันว่าอะไรครับ
ช่วงนี้เหรอ <laughs> ไม่เออไม่ค่อยมีฝันแฮะแปลกอยู่กำลังงงตัวเองอยู่จริงๆก็ฝันเยอะหลายอย่างอยู่เหมือนกัน แต่ตอนนี้นึกไม่ออก ค่ะค่ะจริงๆก็ยังมีอีกหลายๆเพลงนะคะที่พี่ตึงตุลามาศเนี่ยแต่งไว้ก็เราจะซ้อมเนาะ
ครับครับ
จะพยายามซ้อมแกะแล้วก็ พอคิดว่ามั่นใจแล้วก็จะมาร้องให้เพื่อนๆฟังค่ะ
ครับ ครับ
ก็เป็นเพลงความหมายดีๆอย่าง
เพื่อนๆก็คงจะให้กำลังใจพวกเรา
ใช่เราไม่ใช่มืออาชีพนะคะเรามือสมัครเล่นเราชอบฟังเพลง
นะครับ แต่เราอยากถ่ายทอด
ใช่
เพลงดีๆความหมายดีๆนะครับเห็นบอกว่ามีเพลงอะไรอีกเพลงหนึ่งนะเพลง
ค่ะ เพลงบินเพลงบินเพลงบินเพลงกล่อมขวัญ
บินแล้วอะไรนะ กล่อมฝัน
ค่ะแต่กุ้งอาจจะชอบเพลงบินเพราะว่ามันเป็นเพลงในเชิงให้กำลังใจ
ร้องไงเพลงบิน
เป็น
เนื้อหาเป็นไง
ลืมสิ
อ๋อ
ลืมสิ <laughs> จะกุ้งจะเอาเป็นเพลงประกอบใน YouTube เลยหลายๆคลิปอยู่เป็นเพลงที่ค่อนข้างให้กำลังใจอะค่ะ ก็เดี๋ยวจะฝึกเดี๋ยวให้ลุงพันทองแกะแล้วก็กุ้งก็จะร้องคลอคลอเราไม่ใช่นักร้องมืออาชีพนะคะเรามือสมัครเล่น ก็ให้กำลังใจพวกเราด้วย
ยังเก็บความฝันนั้นไว้ ฝันเอ่ย
ฝันเอ่ย
ไม่เคยตายยังคง
ไม่เคยตาย เก็บความฝันนั้นไว้ ฝันเอ่ย ไม่เคยตายยังคงเต็มความหมาย แม้
เฝ้า
ไม่กำลังฝึก ไม่เคยซ้อมไง ยังเก็บความฝันนั้นไว้
ยัง
ฝันเอ่ย ไม่เคยตาย
ร้องต่อให้
ยังคงเต็มความหมา
ยังเก็บความฝันนั้นไว้นะ
ย ยังเก็บความฝันนั้นไว้ ฝันเอ่ยไม่เคยตายยังคงเต็มความหมาย เหมือนผิดคีย์เลยอะ
เออ
แม้
ฝันอะไรเนี่ย
ฝันแล้วมันต้องฝันอีกครั้งหนึ่งพี่ก็จะฝันแค่ฝันแล้วก้าวตามพี่นะฝันแล้วก้าวตาม
โอเค
มันต้องฝันสองครั้ง ฝัน วันนี้จะพาเพื่อนๆมาฟังเพลงฝันไม่มีวันตายนะคะ
ครับ
เป็นเพลงที่พี่ตึงปิยราช อินทรพานิชสามีกุ้งเนี่ยแหละค่ะที่เสียชีวิตได้แต่งไว้ตอนยังมีชีวิตอยู่นะคะก็ความหมายดีก็เลยอยากจะมาร้องให้เพื่อนๆฟัง ค่ะ
แค่นั้น
ค่ะ
ลองดูว่า
ขึ้น
ยังเก็บความฝันนั้นไว้ ฝันเอ่ยไม่เคยตายยังคงเต็มความหมาย แม้ นานเท่าไร ฝันนั้นต้องไม่ ตายไขว่คว้าวันและคืน จะฟื้นคืนสู่ความฝัน ที่เรา เคยฝันไว้ด้วยกัน ไม่ยอมให้ฝันเลือนหาย ฝันนั้น ต้องไม่ตายในความจริงมีเงื่อนไข ขวากหนามมากมายท้าทายคนช่างฝันให้ฝ่าฟันข้ามไป วัดใจ ใจคนช่างฝัน ล้อมใจ ของเราเข้าด้วยกัน ฝัน ฝันถึงสิ่งดี ฝันถึงชีวิตที่งดงาม ฝัน แล้วก้าวตาม ก้าวไป ก้าวไป ไม่ท้อ รัก รักเธอ รักความฝันของเธอ รักและหวังเสมอ ก้าวไป ก้าวไป ไม่ท้อ รักเรารักกัน รักความฝันของเรา เพื่อรักและหวังของเรา ก้าวไป ก้าวไป ไม่ท้อ ทำไม่ผิดนะ